เรื่องของสภาพภูมิอากาศเป็นประเด็นหนึ่งที่ทั่วโลกให้ความสนใจ PM 2.5 เป็นผลผลิตจากมนุษย์นะคะ และก็ทำให้เราเกิดผลกระทบกลับคืนมายังพวกเราเกิดผลกระทบมายังสุขภาพของเราแบบนี้นี่คือผลพวงของน้ำมือของมนุษย์ มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่ทีเดียวค่ะที่ได้รับผลพวงจากการที่มีมนุษย์เข้าไปมากๆอีกที่หนึ่งตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนอาจจะได้รู้สึกว่าโอ้โหสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ที่มันไกลไกลนะ ไกลมากๆเลยแต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยเขาบอกว่าด้วยพลังของ TikTok ค่ะพลังของ TikTok ที่มีพอคนไปเที่ยวปุ๊บแล้วทำคอนเทนต์มันก็เลยทำให้ผู้คนเกิดกระแสอยากจะไปที่นั่นบ้าง นักวิชาการต่างประเทศเนี่ยเขาศึกษาเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าณปัจจุบันที่มีคนเดินทางไปเที่ยวแอนตาร์กติกามาก มากกว่าในอดีตเนี่ยเป็นผลมาจากพลังของ TikTok <laughs> นะและการที่มีคนเดินทางไปเที่ยวแอนตาร์กติกามากๆนี่แหละมันส่งผลกระทบไปถึงสภาพแวดล้อมในภาพรวมของแอนตาร์กติกาเรียบร้อยแล้วนะคะแอนตาร์กติกาทวีปที่ห่างไกลและก็หนาวเย็นที่สุด ในขณะนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปมากถึง 122,000 คนในปี 2024 นะคะซึ่งถ้าเปรียบเทียบเมื่อปี 2017 เนี่ยตอนนั้นมีนักท่องเที่ยวแค่ 40,000 กว่าคนเท่านั้นเองแต่ผ่านไปแค่ไม่กี่ปีค่ะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าด้วยกันนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินทางโดยเรือสำราญนะคะภายใต้การดูแลของสมาคมผู้ประกอบการทัวร์แอนตาร์กติการะหว่างประเทศเดินทางมาโดยเรือสำราญแต่ว่ามีเพียงแค่ 1% เท่านั้นค่ะที่เดินทางมาโดยเครื่องบินโดยการล่องเรือสำราญหรูๆแบบนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากสามารถเดินทางมาเที่ยวที่นี่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและก็กลายเป็น list ลำดับต้นๆที่สำหรับนักท่องเที่ยวว่าแหมในชีวิตครั้งหนึ่งเนี่ยฉันก็อยากจะไปเยือนอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปทำกิจกรรมอยากจะไปเช็คอินอยากจะไปถ่ายรูปนะที่ทวีปแอนตาร์กติกาเหมือนกัน แม้ปัจจุบันจะมีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้นนะคะมีการควบคุมความถี่ควบคุมระยะเวลาจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวไม่ให้มีคนอยู่บนบกเกิน100 คนในแต่ละครั้งก็ตามแต่จำนวนคนขนาดนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมอย่างแน่นอนนะคะส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปที่นั่นเนี่ยทำอะไรได้เยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะเขาบอกว่า ไปบางคนไปปีนเขาบางคนไปวิ่งมาราธอนบางคนไปพายเรือนะคะบางคนไปล่องเรือสำรวจไปตั้งแคมป์คือมันทำอะไรได้หลากหลายมากดังนั้นการเพิ่มขึ้นของปริมาณนักท่องเที่ยวในแอนตาร์กติกานั้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญกังวลเกี่ยวกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่มีความเปราะบางเป็นอย่างมากค่ะมีนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยซานติอาโกเดอชิลีพบว่า หิมะสีขาวที่ปกคลุมทวีปแอนตาร์กติกากำลังเปลี่ยนเป็นสีดำค่ะโดยเฉพาะบริเวณท่าเทียบเรือสำหรับนักท่องเที่ยวและสถานีวิจัยที่มีสีเข้มมากขึ้นทุกปีทุกปีคราบสีดำนี้มาจากไหนคราบสีดำนี้มาจากคาร์บอนสีดำที่เกิดจากเรือเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินรถบรรทุกหรือแม้แต่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลที่มนุษย์นำมายังทวีปแอนตาร์กติกาค่ะเมื่อหิมะมีสีเข้มขึ้นมันก็ละลายเร็วขึ้นโดยนักวิจัยประเมินว่ายานพาหนะต่างๆที่พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็นักวิจัยมาแอนตาร์กติกานั้นทำให้ เขาก็ประเมินนะคะว่าทำให้หิมะเนี่ยหายไปประมาณ 83 ตันอีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องของการปล่อยน้ำเสียที่ลงสู่มหาสมุทรจากใต้ท้องเรือด้วยนะคะการปล่อยคาร์บอนจากเรือสำราญก็เป็นปัญหาด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จากการเดินทางมาของนักท่องเที่ยวจากเรือสำราญแบบนี้เนี่ยนะคะส่งผลต่อภาวะโลกร้อนส่งผลให้ทวีปมีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็เกิดคลื่นความร้อนแอนตาร์กติกาซึ่งอุณหภูมิสูงขึ้นถึง 10 องศาเซลเซียสเหนือค่าเฉลี่ยนะคะนอกจากนั้นความเสี่ยงอย่างที่คนอาจจะนึกไม่ถึงก็คือความเสี่ยงที่สัตว์ต่างถิ่นจะเกาะเสื้อผู้โดยสาร เกาะเสื้อผ้าของผู้โดยสารนะคะซึ่งบางทีสัตว์นั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่แบบตัวใหญ่ๆมันจะเป็นตัวเล็กๆที่มันเกาะมาและมันก็หลุดไปอยู่ในพื้นที่นั้นนะคะหรือแม้แต่กลุ่มทัวร์ที่ไปเที่ยวจะไปรบกวนสัตว์ป่าเมื่อมาเยี่ยมชมระบบนิเวศเหล่านี้ซึ่งอยู่ภายใต้ภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอยู่แล้วก็กำลังพังทลายลงจากการท่องเที่ยวที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะเหตุการณ์นี้เลยทำให้บริษัทเรือสำราญบางแห่งเริ่มมีความพยายามนะคะคืออย่างน้อยมันก็ มีสัญญาณดีๆเกิดขึ้น ว่าบริษัทที่เขาทำเรือสำราญบางแห่งเริ่มพยายามจะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของนักเดินทางที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างแอนตาร์กติกาให้เหลือน้อยที่สุดอย่างเช่นมีบริษัทหนึ่งที่ เขาทำเรือสำราญไปที่แอนตาร์กติกาอยู่แล้วชื่อว่า Quark Expedition เนี่ยนะคะ Quark เนี่ยเขามีการ มันมีมาตรการในการที่จะปกป้องแอนตาร์กติกาหลายๆอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่น มีการฆ่าเชื้อรองเท้าก่อนที่คุณจะกลับขึ้นเรือมีการดูดเมล็ดพืชหรือสิ่งแปลกปลอมอื่นๆออกจากเสื้อผ้าก่อนหรือว่ามีการทำความสะอาดอุปกรณ์เพื่อป้องกันการปนเปื้อนหรือภัยคุกคามจากสิ่งแปลกปลอมภายนอกคือเรียกว่าทำเท่าที่เขาจะทำได้เพื่อที่จะปกป้องสิ่งแวดล้อมในพื้นที่แห่งนั้นเนี่ยนะคะขณะเดียวกันบริษัทท่องเที่ยวก็ทำงานร่วมกันกับนักวิจัยและก็นักอนุรักษ์อย่างเข้มข้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวนอกจากมาเที่ยวชมความสวยงามแล้วมาหาความบันเทิงแล้วเนี่ยก็จะต้องให้นักท่องเที่ยวตระหนักรู้เกี่ยวกับภัยคุกคามของทวีปนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งมันเป็นผลพวงมาจากน้ำมือของมนุษย์นี่แหละค่ะเมื่อไหร่ที่ไหนมีมนุษย์เข้าไปเมื่อนั้นแหละ <laughs> ความเรือหายนะคะก็อาจจะตามมาในอนาคตอันใกล้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นต้อง หาวิธีการในการที่จะป้องกันให้ได้อย่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ